ที่อังกฤษเขามีเทคโนโลยีหลอดไฟในเล้าไก่ที่จะช่วยทำให้ไก่เนี่ยสามารถออกไข่ได้มากขึ้นนะคะ รวมถึงไข่ที่ได้ก็มีคุณภาพด้วยติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
เราอาจจะเคยเห็นการทำเนื้อโกเบให้วัวดื่มเบียร์และเปิดเพลงคลอเบาๆตลอดช่วงอายุของวัว เพื่อให้ได้เนื้อที่นุ่มและมีคุณภาพ แต่จะเป็นอย่างไรถ้าไอเดียนี้ไปอยู่ในไข่ไก่ที่เราบริโภคทุกวัน วันนี้ Global Kitchen จะพาไปดูเทคนิคของฟาร์มไก่ไข่ในอังกฤษ ที่ทำให้ไก่มีความสุขด้วยแสงไฟ ที่ออกแบบมาสำหรับสัตว์ปีกเหล่านี้
So it's not just about how bright the light is, it's about light saturation, image saturation.
นายจอห์นแมทแชมจากบริษัท Green Gauge Lighting ในเอดินบะระบอกว่า
Agrilamp induction system, known as Alice, is a
แสงไฟยิ่งจ้า เท่าไหร่จะยิ่งเพิ่ม ความเครียดให้กับสัตว์ปีก
light ideally suited to the
มากขึ้น และกระตุ้นฮอร์โมนให้ออกไข่น้อยลง
This not only allows them to see more clearly,
แต่ถ้ามืด เกินไปก็อาจทำให้ไก่ออกไข่ผิดที่ผิดทาง จนผลผลิตเสียหายกว่าเดิม
The right
เทคโนโลยี AgriLamp ที่ปรับแสงหลอดไฟตามรูม่านตาของสัตว์ปีกจึงเป็นทางเลือกที่ดี ที่ทั้งเหมาะกับสายตาไก่และเป็ด รวมทั้งประหยัดพลังงาน กันน้ำและอายุการใช้งานนานกว่า 60,000 ชั่วโมง ขณะที่คุณภาพของแสงก็เทียบเท่ากับแสงอาทิตย์ยามเช้าในฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูร้อน ที่เป็นช่วงเวลาอันเหมาะสมในการวางไข่ของสัตว์ปีก
Moving around a lot more even.
แอนดรูว์ วัตสันเจ้าของฟาร์มวูดค็อกในดาร์บิเชอร์ทดลองหลอดไฟ AgriLamp ในฟาร์มมานานกว่า 2 ปี พอใจในผลลัพธ์ของไข่ที่ออกมา ซึ่งนอกจากจะออกไข่ได้มากขึ้นแล้ว พวกมันยังกินน้ำน้อยลง ซึ่งสะท้อนว่าไก่เหล่านี้เครียดน้อยลงด้วย เช่นเดียวกับเจ้าของฟาร์มแห่งนี้
Natural behaviour from there.